ไลฟ์ทุ่มครึ่งอ้าวไลฟ์ทุ่มครึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่งนะครับทุ่ม30 นาทีนะครับเจอกันที่แฟนเพจ CH7HD นะครับกดหัวใจขอบคุณสำหรับของขวัญทุกอันเลยนะครับ
ครับ ว้าย
สอนเลยสอนพูดให้ชัด
เอ้า
นี่ค่ะ
เพิ่งเจอ โอ้โหเพิ่งเจอเมื่อเช้า
สวัสดีค่ะ
สอนพูดให้ชัด7 HD พูดยังไง
7 H H H U H
เออ
7HD นะครับ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
ขอบคุณของขวัญ
พายมาไลฟ์สดเป็นกรณีพิเศษเพราะว่ามีเพื่อนชวนไลฟ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โหไม่เจอนานเลยอ่ะ
Hi guys นี่
สวัสดีค่ะ แฟนคลับพระพายนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันดูสิดูสิดูสิ
เป็นนิวจีนค่ะ Oh my god ตึ๊ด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 
เราก็จะได้ทานเนี่ยตลอดกาล
ใช่ค่ะว่าหลบลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ
อุ้ยขอบคุณเบียร์นะครับส่งกุหลาบมาให้ ตอนแรกนึกว่าส่งเบียร์มาให้นะครับ <laughs>
อุ้ยพี่เติ้ลพี่เติ้ลมาพี่เติ้ลสวัสดีค่ะพี่เติ้ล
ผมนี่ FC พี่ต้นสวัสดีครับ
เออเพลงนี้แหละใช่ใช่ใช่
ครับ
แทนคนจริงเหรอ
โคตรหล่อเลยครับใช่พี่ยูโรไหมใช่ครับ
เดี๋ยวเอาหมวกออกให้ดู
tie-in
นี่ก็เป็นหมวกน่ารักน่ารัก
ชอบละครพี่อุ้ยขอบอุ้ยใครได้อันดับ2ไปเลยอ่ะคุณแกงกี้คุณแกงกี้ได้อันดับ2ไปเลยนะครับ
Can you guys do this?
ชอบยูโรเล่นน่ารักเอาเพลงมาแล้ว
Oh, it's really? เป็นไงอ่ะพาย
อุ้ย
มาไปแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้มาไลฟ์สดก่อนละคร on นะคะ
ขอบคุณคุณอินทิรา ขอบคุณ mini heart นะครับจากคุณพัชยา
เริ่มไลฟ์ทุ่มครึ่งนะคะ จบ 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็ละครมาค่ะ
Hello I'm from Vietnam Can you say sin ละครสนุกมากค่ะ
Yes sir
ขอท่าครึ่งใจข้างเดียวกับแก้มหน่อยครับ
ก็ <laughs> อยากดูหลายๆคืน <laughs> ก็รอดูหลายๆคืนก็ดูบักกะบูย้อนหลังได้นะคะ
เสื้อสวยขอบคุณครับขอบคุณหนูกล้วยนะครับขอบคุณมิกิจัง มีอย่างนี้หน่อยค่อยส่ง มันแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวกลับบ้านไปเป็นไรเดี๋ยวจะตั้งเป้าหมายแล้วก็เราจะ
นิวจีนใช่ อุ้ยแอดมินเพจมงคลดีมาด้วยอ่ะ
หาสิ่งอะไรมาทำ ขอเหม็นแบ๊ว10 วิเหม็นอะไรครับ เหม็นอะไรฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้นะคะพายจะ
แคป
มากินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว
ไม่ทันค่ะ คิดถึงอยู่พี่อยากให้มีละครคู่กันอุ้ยทำไมมีเสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้อ่านว่าอะไรเฮา
อ๋อ 50% แล้ว 50% แล้วครับคุณผู้ชม
บักกะบู
mini heart 50% แล้วครับคุณผู้ชม
โฆษณาเยอะมากใช่ค่ะ
รอดูไอ้ปีค่ะรอชมครับ ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณตุ๊กขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณปัทมาด้วยนะครับ76 68อันนะครับ80กว่าอันแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว โอ้ยท่าดีน่ารักเชียวคืนนี้รอรุ้นกันนะคะ แต่ว่าทุ่มครึ่งอ่ะอย่าลืมไปดูไลฟ์ของทาง CH7 นะครับก็น่าจะสนุกอยู่นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้อยู่กัน 4 คนเลยมียูโร
ขอบคุณปัทมาตามมาจาก IG น้องพายค่ะเอ้าทำไมตามมาจาก
มีพาย
IG น้องพายล่ะ
ยูโรเขาไลฟ์อยู่เหมือนกันไงแต่ว่าเขาไลฟ์ใน TikTok ก็ไปติดตามเขาด้วยนะคะ
ใช่นี่พระพายด้วยอันนี้พระพายไลฟ์ใน IG ไปดู
<laughs>
จะดูของใครดีเลย
ก็
หล่อมากค่ะขอบคุณคุณพัชยาอุ้ย
อันนี้แทนตะวันนะคะ
พัชยาขอบคุณคุณออลัมนะครับส่งช็อกโกแลตมาให้นะฮะ ทรงผมพี่ยังหล่อเลยจริงเหรอ
แฟนๆหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยไม่ใช่แทนเขาจะแจกจุ๊บง่ายๆนะทุกคน
อุ้ย100 กว่า mini heart แล้วคุณพัชยาอุ้ย
พูดภาษาแมวเด็ก ยังไงอะแมวเด็ก
รักไอปีเดอร์
เงี้ยวเงี้ยว
ขอบคุณครับ รอดูไอปีเดอร์จ้าโอเคครับถาเบิ้งนะครับพี่น้อง
เมียวเมียว
บักลาคือตะฮักโพดโพดบักแตงโม
คือพูดถึง
บักแตงแท้เพื่อนว่า
ทุกคนดูเสื้อหมา
เสื้อจีนเชิ้ตอินดารา
เสื้อหมาไหมเหมือนเสื้อหมาไหม
โอ้โหถ้ายูโรใส่เป็นยัง
พระพายคือเสียง
ดู
แอป
ไง
เสื้อหมาดูเสื้อจีนเหมือนเสื้อหมาเลยอ่ะพระพาย
เสียงเด็ก พายไม่ได้เสียงแอปเด็กค่ะมันเป็นแบบนี้อยู่เลย
พระพาย พระพายดูเสื้อจีนสิ
พระพายเหมือนเสื้อหมาไหม
Oh my god
ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ อ๋อแม่พัชยา
ใช่
อ๋อแม่พัชยาสมุยในรูปนี่คือรูปใครอ่ะ
เว้าอีสานบ่ได้
รูปแม่เหรอ
ได้ ได้นิดหน่อยพูดยังไงอะเว้าอีสานได้นิดหน่อยพูดยังไงอะ
อ๋อใช่ โอ้คุณแม่พัชยาจากเกาะสมุยอะไรนะครับ
เว้าอีสานนิดได้นิดหน่อย
บอกได้จักน้อยบอกได้นิด้นิดเดียวบอกได้นิดเดียว
เวาได้จักหน่อย เว้าอีสานได้จัก
จักหน่อยไม่ใช่สิบอกได้นิดเดียวี
สบายด ค่ะสบายดีทุกคนสวัสดีค่ะ
อุ้ยดอกกุหลาบเพียบเลยครับคุณพิมพลอยโอ้ตายตายตาย
สบายดีทุกคนแปลว่าสวัสดีนะ
ดอกกุหลาบเต็ม
ใช่ใช่หนูก็เลยสบายดีค่ะทุกคน
ยิ้มทีโลกสุดใสหล่อหลายบวชวันที่เท่าไหร่ยังไม่ทราบเลยครับรอติดตาม เตรียมตัวแล้วนะครับอย่าลืมนะครับทุ่มครึ่งไปดูที่แฟนเพจ CS7HD นะครับ ก็จะสนุกสนานกันมากๆเลยครับขอบคุณ mini heart
จิง จิงโช่
mini heart จะครบแล้ว
อ่าน ไม่ออก
mini heart จะครบแล้วครับคุณผู้ชมเหลือแค่450เอง
I can't speak Chinese
คิดฮอดได้ปี
เดี๋ยวพายจะต้องไปเตรียมตัวไลฟ์สดแล้ว
EP เมื่อวานฮามาก
นิวซีแลนด์
ฮักไอปีไรเดอร์พี่โดนัทต้องมาช่วยทำเป้าแล้วโอ้แม่พัชยามาครับแม่พัชยามาครับไปครับแม่พัดไปครับมา
เดี๋ยวพาย
40โดนยูโรตงแต่มัทุรสหาทางออกไม่เจอ มาแล้วครับ mini heart เหลืออีก400อันเองครับมา ก็มาดิมา ผมจะได้กราบพระโชว์แล้วนะ ผมจะกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์
อ่านทุกคนพระพายไม่อ่าน
นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ที่ติดตามพระพายเรื่องนี้โอเค
โอยูโรอ่ะ
ก็ขอบคุณดูย้อนหลังได้นะคะแต่ว่าก็ <laughs> แล้วแต่เลย
ผมจะกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์นะฮะ
เดี๋ยวพายจะต้องไปแล้วนะ
ไฟน้ำค้างถ่ายไปกี่ซีนคะอุ้ยทำไมถามเป็นถ่ายไปกี่ซีนล่ะถ่ายไปประมาณ13วันแล้วครับ ขอบคุณคุณอินทิราขอบคุณแม่พัชยานะครับ กราบเลยกราบยังไม่ได้นะครับเรายังไม่ครบ 1,000นะ ใกล้สำเร็จแล้ว 80% แล้ว 80% แล้ว คุณอินทิรา ยูพายน่ารักผมมาเป็นหวัดด้วย เนี่ยเมื่อผมเพิ่งไปฉีดยามาอีกนะแล้วก็เมื่อเช้าไปถ่ายไฟน้ำค้างถ่ายแล้วก็อุ้ย ขอบคุณหนูกล้วยครับใครได้อะ แม่พัด แม่พัดโอ้โหคุณกล้วยคุณอินทิรายูโรแฟมิลี่ ดาริกาคุณแกงกี้โอ้โห เพียบเลย ขีดเพียบเลย ขอบคุณทุกคนมากนะครับภารกิจของผมเสร็จแล้ว ผมได้ 1,000 mini heart แล้ว โอ้ย
ละครใหม่ยังไม่มา
ทุกคน 1,000 mini heart แล้ว
โอ้ยลูก
เรียบร้อยนะครับทำตามสัญญาแล้วนะครับ ผมตั้งเป้าไว้ถ้าสมมติว่าได้ 1,000 mini heart เนี่ย ผม จะกราบพระแบบเป็นประดิษฐ์นะฮะ เรียบร้อยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้ความร่วมมือเป้าหมายของผมสำเร็จ <laughs> โอ้ รอบต่อไปทำอะไรดีนะ ไม่ร้องเพลงเหรอคะเดี๋ยวไว้ไลฟ์เอา mini heart พอแล้วครับ mini heart เต็มแล้วครับ เต็มแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะครับเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับ mini heart จากหนูพลอย โอ้ตอนนี้มืดแล้วนะฮะ พิมพ์พลอยทานข้าวหรือยังผมทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ กดหัวใจให้ค่ะ ไปให้สุด โอเคครับตอนนี้ผมเต็มเป้าหมายแล้วนะครับเกินเป้าแล้วขอบคุณคุณพันทิพย์ด้วยมาวัดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปชมกันใน CH7 CH7 ขอบคุณรักคุณด้วยนะฮะ เจอกันที่แฟนเพจ Facebook CH7HD ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ดูครั้งแรกรักเลยกราบพระไปหนึ่งทีเป็นไงคนรักเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ติดฮักหลายงอมแงมโอเค รอดูรอดูรอชมครับ
หูเหรอพักร้อยพักได้ละ แม่มือแม่ซ้ำเลย เห็นไหมมันไม่มีลุยวิตตองคริสเตียนดิออร์
ทักหลายหลายเดอยูขอบคุณครับผมฟุตบอลขอบคุณคุณออฟด้วย ผมกำลังพาทุกคนเดินทางไปสตูดิโอนะครับสตูดิโอในการไลฟ์สดนะครับไม่ใช่สิไลฟ์ในการไลฟ์ ผ่านโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู เบื้องหลังการไลฟ์ ว่าเป็นเช่นไรเป็นยังไง นะฮะ นะครับก่อนที่เราไปไลฟ์เราก็ต้องทำการเดินขึ้นบันได ไม่ทราบว่าทุกคนเคยเดินขึ้นบันไดหรือเปล่านะฮะแต่
ปกติไม่ขึ้นบันไดหรอก
ปกติขึ้นอะไรอะคะ
ปกติมีคนอุ้มมาขึ้นมา
ปกติมีคนอุ้มขึ้นบันไดเลยเหรอ
ได้เลย
โอ้โห
ว้าวสว่าง
นี่ เรากำลังจะเข้ามาในสตูดิโอนะครับ แต่สตูดิโอมันจะเป็นสีเขียว เดินจนหอบสวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ และแล้วเราก็เข้ามาอยู่ใน
เจอกันอีกแล้ว
สตูดิโอ
อันนี้เธอไลฟ์เหรอ
ไลฟ์พาไลฟ์มาดูเบื้องหลังไลฟ์มาดูเบื้องหลังของการไลฟ์เบื้องหลังของการไลฟ์
ต๊อกต๊อกเหรอ
ต๊อกต๊อก
โอ้ยใส่ไวเลส
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เธอนั่งไหนนะซ้าย
ฮะ เรานั่งทางนี้
เธอนั่งนี่เธอนั่งข้าง แทนนะ
โอ้โหแสงเสริญทุกอย่างมันจะครบ
แทนต้องขยับ พายต้องนั่งนี่ค่ะ
หลงรักในปี
ไปนั่งตรงไหนเหรอคะ
พายนั่งนี่ค่ะ
เป็นไง ตั้งเป้าหมายใหม่ไหม ทุกคนไหวไหมครับ หรือว่าเอาเป้าหมายไปรอบหน้าดีเพราะว่า
เป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายให้คนส่งของขวัญมา
ว่างงานไปก่อน
ใช่นี่ไงเราก็ตั้งไว้
อ๋อเหรอ
mini heart 1,000 ครั้งแล้วเราจะทำอะไรเราจะกราบพระ3 ครั้งเราก็เลยไปกราบพระ3
อ๋อแล้วตอนนี้จะถึงยัง
ครั้ง ถึงแล้วเต็มแล้วเรากราบไปแล้ว
เอากลับไปแล้วเหรอ
ใช่
รีสอร์ท
เธอส่งมาหน่อย mission ต่อไปหอมแก้มนิวหนวด
ฮักไลฟ์บักได้เลย
โอ้ยไอ้ไผ่ไม่โอเค
อุ้ยใครอยากเห็นคะอยากเห็นอยู่เหรอ
แล้วจีนไปไหนอะ
Oh my god
อยากจะปุ่นอาซีนา ต้องต่อปุ๊บ เต้น
อ่ะโอ้ my oh my god
เออเต้นดีกว่าหนูเยอะเลย
โอ้
อ้าวแล้วทำไมไม่ร้องเป็นท่อนเดียวเหรอ
ใช่
ใช่
อ้าว
แม่หลบลิขสิทธิ์หลบลิขสิทธิ์
อ๋อหลบหลบหลบ
เออ so good
เธอไม่ร้องพี่นี่ในจะสีคอนเสิร์ตพาย
Oh my god
อีกครึ่งชั่วโมงอุ้ย นี่ดูเบื้องหลังเห็นไหมเบื้อง หลัง
Kick in the door
เนี่ยตอนนี้เราเป็นสีเขียวแต่เบื้องหลังเราจะเป็นป่าเขาเป็นชาวไร่
คู่แข่งขโมยไอเดียหมดแล้ว
คู่แข่งขโมยไอเดียหมดแล้วนะครับตอนนี้ คู่แข่งใครคือคู่แข่งวะพี่
ยูเน็ต
ใครเป็นคู่แข่งเราบ้าง
ละครเรื่องอื่น
ละครเรื่องอื่นอ๋อ
เดี๋ยวเขาไปทำทุ่งนาเหมือนไอ้นี่ฮักหลาย
อ่ะเดี๋ยว ขอมุมแมลงคู่กันก่อน
ได้ค่ะสักครู่นะคะขอ
อยากได้หมวกนะครับถ้าอยากได้หมวกก็มารอชมในไลฟ์
ใช่มีแจกมีแจก
มีแจกหมวก ขวางทางปืน
ร้อย
เอ้ยเอาไม่ใช่
ฮักหลายไปเลยดิ
หมวกฮักหลาย My Lady นี่โอ้ยสีดำน่ารักมากเลย
เอาไหม
หมวกสีดำหมวกสีดำนะฮะ
อยากได้ทำไง
อยากได้ทำยังไงอยากได้ก็ต้องเข้ามาในไลฟ์ของช่อง7แล้วก็มาเล่นเกมใช่ไหม
ใช่วันนี้
เกมคืออะไรอ่ะ บอกก่อนอ่ะใครเป็นแฟนคลับผมรู้เกมก่อน
อยู่แมลงคู่กันก่อน
อยากบอกฮักหลายกับใครมากที่สุด
หนึ่งสองสาม โอเคน่ารัก
ไหนไหนไหนขอหนู
อ่ะคู่พี่โต้งทำนิ่ง
อ่ะ
น่ารัก
เอาละครับผมจะบอกคำถามก่อนเลยนะครับแฟนคลับผมรู้ก่อนอยากบอกฮักหลายกับใครมากที่สุดแล้วไปตอบก่อนเลยนะครับ
เขายังไม่เริ่มไลฟ์เลย
ฮะ
เดี๋ยวของแทนเราคู่จีนนะ
อยู่เพิ่งนะเดี๋ยวนิ้วสลับ เฮ้ยเธอสลับกล้องไงวะ สลับไม่เป็นอ่ะคุณเนี่ยตัวเอง คนที่ดูอยู่ 1,000 คนนะไปตาม TikTok นิวหนวดหน่อย search คำว่านิวหนวดใน TikTok ไปเลยเป็นภาษาไทย นิวหนวด เธอมันสลับกล้องยังไงอ่ะฉันสลับไม่เป็นอ่ะฉันอย่างนี้แล้วกันจบ
อ่ะโอเคจ้ะ หนึ่งสองสาม
หมวกสวยอ่ะคิดถึงเพลงอะไรนะ โอ้ my oh my god เอาอีกแล้วเหรอ
Oh
ไม่โอ้ my god ไป
my God, the booty
อ่ะ
asking all the time about what
come to hey
I can never let him go.
อ่ะ
I know, I know.
ผมอยู่ไหมหนูวิ่งมาเมื่อกี้
เหนื่อยเหมือนกันนะ
อ่ะอย่าเพิ่งนะถ้าแบบหมวกพายนึกถึงโอ้ my god ใช่ไหมนิวจีนแต่ภาพในฉันคืออะไรต้อยหมวกแดงไหม
บอกว่าอยากขอหมอลำเฮ้ยบอกว่าอยากขอหมอลำโอ้ยไม่ใช่เสียลุกนิวหนวดหมด
อยากขอหมอลำ บอกว่าอยากขอโอ้ยไม่ใช่
ไม่เป็นไรเราเป็นลับ
อ่ะ
อะไม่เกี่ยว
โอเคทุกคนนะครับอีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกันทาง CH7SD Fanpage นะครับ เหนื่อยปะ ช่อง7ไลฟ์ใน YouTube ไหมไม่ครับทางแฟน
มี YouTube C7 SD ครับ
YouTube CH7D ก็มีครับ
<laughs> แต่ถ้าอยากได้เล่นเกมอ่ะต้อง Facebook เท่านั้น
แต่ถ้าอยากมาเล่นเกมมาร่วมรับรางวัลก็มาทาง Facebook ได้นะครับ เวียนหัวแล้วค่ะ โอเคครับทุกคน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ